い目見るだけ。 Just hold on tight, it can be alright. We take it back 取り戻すのさ。
วันนี้อยู่กับเมืองผมกันแล้ว TWKP กลับมาอยู่กับเกม YGO Duel Links ผมอาจจะพูดผิดพูดถูก ต้องขออภัยด้วยนะที่นี้นะโอเค deck ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ deck นี้ฮะ deck ของ เจ้า ไม่ของใครเท่านั้นนะเป็น deck ที่ผมคิดมานะก็ หลายๆช่องอาจจะเคยทำแล้วแต่ว่าผมก็เอามาเล่นบ้างแล้วกัน เป็น deck ปลาหรือ deck ตัวปลากรอบของผมนั่นเอง ก็เป็น Shark คุณใช้ Shark Speaker มาเอฟเฟกของ Shark Speaker ผมจะพูดเลยแล้วกันนะ extra deck ผมไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวไงไปทายเอาอะ ตัวนี้ก็ถามว่าที่ติดเน้นโจมตีโดยตรงก็ deck นี้เน้นแค่โจมตีโดยตรงนะ ถ้าใครเลยรีบจบเกมผมก็เลยใส่ตัวนี้มา2ใบกับใบ Shark Speaker นี่ใส่3ใบก็ได้นะแต่ผมมีแค่2ใบครับ แต่เป็นนี้เมื่อมีเผ่า fish เผ่าปลาเผ่ามังกรทะเลหรือเผ่าน้ำอยู่บนสนามเราอัญเชิญแบบปกติเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้ลงมา แต่ไม่สามารถนำเป็นวัตถุดิบ synchro ได้นะก็ไว้ Xyz ได้นั่นเองฮะ การ์ดใบนี้ฮะ Needle Sunfish นะตอนแรกผมจะไม่ใส่หรอกแต่ว่าไหนๆได้มาก็ใส่หน่อยละกันนะการ์ดใบนี้เมื่อตกลงสุสานนะ ถูกส่งลงสุสานการ์ดใบนี้เลือก monster ง่ายๆหน้าผลฝ่ายน้ำของฝ่ายตรงข้ามลดพลังโจมตี500อ่ะการ์ดใบนี้อ่ะ Big Jaw อ่ะการ์ดใบนี้เมื่อโจมตีเสร็จนะการ์ดใบนี้ถูกรีมูฟออกนอกเกมอ่ะ banish นั่นเอง การ์ดใบนี้อ่ะเมื่อมี field ทะเลอยู่บนสนามการ์ดใบนี้จะไม่รับ เอฟเฟกต์ผลของเวทมนต์นะ Fish Block Archer การ์ดใบนี้ผมไม่รู้เอฟเฟกต์เหมือนกันมาอ่านพร้อมกันเลยแล้วกันนะเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วคุณไม่มี monster นะ สามารถทิ้งเวทมนต์ที่อะไรทิ้ง monster เผ่าธาตุน้ำอัญเชิญเศษการ์ดใบนี้จากสุสาน อ๋อแต่ ทำลาย monster ที่คุณ control อยู่ตอนแรกใช่ไหมอ๋อ โอเคฮะ ก็ตามนั้นเนี่ย <laughs> การ์ดใบนี้ไซโคนะก็ถ้าเน้นปิดฉากอะแล้วผมก็เคยใส่การ์ด ที่ทำลายมา3ใบนะใส่มากกว่านี้ก็อาจจะดีนะหรือไม่ดีก็ไปดูสมดุลนะผมอยากได้ skill มากกว่า skill magic combo ก็คือ skill balance นะ ไม่รู้ว่า เจ้านี่มีหรือเปล่านะ โอเค ก็กัดด้วยต่อไปอ่ะนี่ก็เกี่ยวทลายไปหมดนะผมไม่ได้แล้วกันนะการ์ดใบนี้ Ice Mirror อ่ะสามารถเรียกตัวที่มีชื่อเดียวกันลงมาได้นะแต่ไม่สามารถ เอา monster ตัวนั้นโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้นั่นเองไม่สามารถโจมตีได้อะ monster ที่ตัวเลือกออกมา แล้วก็ไว้ Xyz แล้วก็ตีนะการ์ดใบนี้ Water Hazard อะเป็น deck เป็นเวทมนต์ต่อเนื่องที่ เผ่าธาตุน้ำต้องใช้กันแน่นอนอยู่แล้ว ก็นี่แหละสามารถอัญเชิญแบบพิเศษเมื่อเราไม่มี monster ลงมาก่อนนะ แล้วเราค่อยอัญเชิญแบบปกติเอาไว้ฉุกเฉินจริงๆนะใบนี้ Mirror Force นะ ไม่ต้องอธิบาย การ์ดใบนี้สามัญมากอะกับ ฟิตเรปแจงนะการ์ดใบนี้ เหมือนปลาบุกโจมตี <laughs> สังเวย monster เผ่าปลาหนึ่งตัวบนสนามเลือกการ์ดบนสนามหนึ่งใบทำลายการ์ดใบนั้น แล้วได้จั่วการ์ดหนึ่งใบก็ดีไหมดีนะ แต่มันใช้กับปลาผมก็เลยใส่ปลามาทั้งนั้นเลย <laughs> ไอ้สเต็กผมไม่อธิบายแล้วกันนะ การ์ดใบนี้โจมตีโดยตรงนะ การ์ดใบนี้ทำให้การ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าไร้ผลนะเอฟเฟกต์ไร้ผลการ์ดใบนี้ถอดวัตถุดิบหนึ่งตัวเพิ่ม500นะ การ์ดใบนี้ดึงวัตถุดิบของเขามาใส่ตัวนี้พลังโจมตีเพิ่ม500นะ การ์ดใบนี้เมื่อทำลายเมื่อการ์ดใบนี้ทำ damage อ๋อถอดวัตถุดิบหนึ่งครั้งทำ damage ฝ่ายตรงข้าม50ต่อจำนวนการ์ดที่ remove อ๋อโอเคฮะ ก็ไปหาเล่นหาติชมกันได้เนี่ย ผมก็เลยเลิกทำไปแล้วผมขอบคุณ subscribe ที่336มากเลยนะฮะ โอเค ขอบคุณมากจริงๆอ่ะก็ตอนแรกผมก็ดู sub ลดลง ผมก็ไม่ได้ไปดูช่องตัวเองไม่ได้ทำอะไรก็ดูผ่านๆอ่ะ เห็น sub ลดลงก็เออโอเค ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าผมไม่มีกำลังใจที่จะทำแล้วว่าเออตอนแรกอ่ะมาเล่นเลยดีกว่า ไม่รู้จะเป็นยังไงนะลองกระบอดก็ได้อยู่มั้ง <laughs> กระบอดมันได้เรื่องอยู่แล้วฮะ ก็ลง rank ลองลง rank ก่อนนะฮะไม่ไหวค่อยไปเล่นธรรมดานะ ถ้า
行くカードを
พี่เล่นนี่นะ ถ้าพี่เล่นเควซ่ามานี่โหผมไม่เป็นเลยนะ
モンスター効果発動。
ตังซิงโครนนะ แน่นอนอยู่แล้ว คนคนนี้เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
チューナーモンスター
ถ้า turn แรกมันลง Shooting Star มา
ジャン クシンクロン。
negate การ์ดผมจะทำไงต่อวะ
ジャンクシンクロンのモンスター効果
ผมไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
ならばモンスターを特殊召喚。
โอ้โหเอาจริงดิ เอาเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็น บาคาน่า
頼むぞ、モンスターをシンクロ召喚。モンスター効果発動。
ฮะ โอ้ มันก็ได้เหมือนกันนี่ว่าพอโอ้ ลงตัวนี้มาเดี๋ยวอ๋อ
チューナーモンスター
ยังไงมันก็ จบที่
ジャンクシンクロン。
Stardust อยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วก็มา Shooting Star มันเป็น deck one turn kill อ่ะ แถม negate ได้ด้วยผมไม่รู้จะทำไงเลย <laughs> หาทางอยู่นะครับ
集いし者よ、新たに輝く星となる。
ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเจอ deck ที่
偽証せよ、スターダストドラゴン。
กูเอาไปปั๊มเทพจักรกลกาลเวลาไม่เอามา
カードに
ฆ่ากูแล้ว เทพกลการ ไม่รู้ว่าตอนแรกผมเรียกจักรพรรดิจักรกลไวติลผมเรียกจักรพรรดิจักรกลการเวลา <laughs> โคตรยากเลยเทพกลการ เออชื่อมัน Time Lord โอ้ shooting ใจ โอ้โหเนี่ยไอ
集いし力は
skill เนี่ย ผมก็เห็นดีเห็นงามนะ
拳に宿り、
ถ้ามันเล่นกับพวกกิจกรรมกับบอทเนี่ย
鋼を砕く意識か
แต่ถ้ามันเล่นกับคนเนี่ยมัน
光さざ水となれ。アクセル シンクロ。
Duel Links มันดูขี้โกงไปเลยนะ จริงๆเนี่ยเพราะว่ามันเหมาะ
現れろ、
กับการไปเล่นกิจกรรมอ่ะ
スターダストウォーリアー。
คือแบบ
カードを伏せる。
ผมอยากให้
ターン
ถ้า
俺のターン。
เรื่องนี้ไปถึงผู้สร้างเกมนะ ผมอยากให้แม่งเป็นโหมดที่แบบไม่มี skill อ่ะไอ้เหี้ย ขอแค่ไม่มี skill ดูที่มันจะเป็นยังไง โอ้ยตัวไหนวะ Stardust Warrior เอฟเฟกต์มันทำอะไรได้ครับเนี่ยพี่ คุณสามารถสังเวยการเป็นหนีเพื่อ negate การที่มีผลทำลาย monster เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ลองก่อนแล้วกันนะ ลองไปก่อน เพราะว่าไม่ลองก็ไม่ได้อะไซโคนกันเลยครับพี่น้อง เงอะไปนี้ อย่าบอกเอฟเฟกต์วันนี้ negate ได้เหรอไอ้สารพัดประโยชน์ คัมภีร์แห่งจันทราอย่างนั้นเหรอ ผมส่งบิ๊กจอลงไปเลย บิ๊กจอของผมมันยิ่งใหญ่เจียวจ้าวอยู่แล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะคาม่าคาม่าคัดไม่ได้ดิคาม่าคัดไม่ได้ อย่ามาหลอกฉันเลยเงอะ ฉันไม่เชื่อเลยอีกแล้วมา ลงมาเลยบิ๊กจอของฉันน่ะนี่แน่เลือกได้สองตัวคงจะดีเลือกได้ตัวเดียวค่อยน่าหมีนี่แน่ลงมาเลยอ่ะบิ๊กจอ ฉลามสองตัวตั้งอยู่บนโต๊ะแตกหนึ่งโป๊ะหรือไข่สามตัวหมอกการไว้ก่อนนะครับ ตีตรงได้แต่ว่าพลังโจมตีกูเธอหน้าก็ตายเปล่า <laughs> คิดอยู่เออว่าต้องทนไหว จะทุกข์จะทนเท่าไหร่ <laughs> วันนี้มันอัญเชิญแบบสี่เจ็ดสุสานมาเทน่าใช่ไหม Oh my god เอฟเฟกต์ Stardust นะมันถูกทำลาย Oh my god Oh my god โอ้โหเอฟเฟกต์คล้ายๆ Stardust ครับเพื่อทำลายมันทำให้ไร้ผลได้ มันน่ากลัวตรงนี้นี่เอง ถึงผมจะลงใบนี้ไปก็ ไม่ได้อยู่ดีป่ะ ไม่ได้อยู่ดีเอ้ย ทำไงดีวะ ถึงผมจะลงกันไปนี้ไม่ต้องเอาแต่ต้องเอาพีมันก่อนไหมเฮียไม่รู้ว่าต้องเอาก่อนอะจุดๆเนี้ย ผมจะปล่อยให้โอกาสมันผ่านหลุดมือไปไม่ได้หรอกถึงผมจะแพ้ผมก็ต้องทุ่มสุดตัว นั่นแหละ คือปรัชญา ของฉันยังไงล่ะ เอาแล้วกูแค่อัญเชิญไร้ผลได้ด้วยเหรอ เฮ้ย แค่อัญเชิญลงมาก็ทำให้ไร้ผลได้เหรออย่าบอกเธอหน้า ลงมาตีกู ไม่ต้องเล่นเลยนะครับ บอกเลย
モンスター効果。
หน้าหมีมาก
現れろ、
หน้าหมีมากฮะโอ้โห my god
スター ダストウォリアー。
เฮ้ย อะไรอ่ะ
俺のターン、ドロー。
เฮ้ยเฟกขัดเมื่อตอนอัญเชิญเหรอ โกงจัดนะ
バトルだ。
เฮียกูต้องเล่นมั้งแล้ว กูไม่ไหวกูต้องเล่นมั่งกูต้องเล่นมั่ง <laughs> กูต้องเล่นมั่งไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ยขี้โกงจัดเลย
ドロー。
โอ้การ์ดใบนี้มึงไม่มาไวกว่านี้แล้วครับพี่ โอ้โห my god ไอ้เชี่ยบอกมัน negate ได้อีกอ่ะกูไม่ยอมแล้วเลย negate อีกกูไม่ไหวแล้วนะ negate เหี้ยหน้าตายแล้วหน้าหีนี่แน่
トラップ発動。
เดลฟิช ไม่รู้เอาไปนี้ก่อนถ้ามัน negate turn หน้ามันอัญเชิญลงมาผมค่อยพลิกใบนี้ปิดได้แล้วมั้ง
それはどうかな。
อย่าบอก
発動。
จูนิ่งทำ เยลลี่จูนิ่งทำให้ไรผลได้อีกโอ้ my god
送られたハリマンボウは相手モンスター
ลดไปดิครับ
攻撃力をダウンさせる。
เอ้ยแล้วไรผลผมก็ไม่ได้หยิบการ์ดโอ้โห ไม่เลย
このままじゃ
จะไม่รู้ว่าทิ้งไปตอนไหนวะเดี๋ยวก่อน
ターンエンド。
โอ้ทิ้งไปนี้ นี่คือเจ็บใจชิบหายเลยว่ะ
効率を発動。
กูคอมโบโอ้โหเหี้ยทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ ไอ้เหี้ยแรงบอลแรงบอลไอ้สัตว์ กูนึกว่าเจอ King of Game ไม่น่าส้นตีน โอ้โห
シンクロンのモンスター効果。
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวแล้วนะ มึงไม่ต้องอะไรมากมึงเอา กูก็ตีมากูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
モンスターを
เอ้ยชอบลีลาไงชอบเทียบลีลาไงไอ้เหี้ยเอ้ยชอบ channel ไง โอ้ยเนาะ ใจร้ายไประกรรมโอ้โหจะปิดฉากด้วยอะไรนักหนาล่ะครับพี่โอ้ my god
モンスター効果。
โอ้พอแล้ว พอแล้วหนู
モンスター効果。
โอ้ยเยอะแยะเลย พอแล้วโอ้ย โอ้ยอะไรครับนั่น ไอ้เหี้ยกูโอ้โหอ่ะ
頼むぞ。
ไอ้เหี้ย negate ทุกอย่างที่ขวางหน้าพ่อมึงเหอะไอ้เหี้ยพ่อมึงเล่นนะ
やはりな。
คว่ำไปก่อนดูที่คว่ำได้กี่ตัว สองตัวได้ขอร้อง
リバ
เออ
オープン。
ของศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามไอ้กินหน้าต้นตีน มึงจะขัดกูทุกอย่างเลยหรือไงวะเนี่ยโอ้
バトルだ。これが
โอ้ โคตรอะไรไม่ออกเลย ผมไม่ยอมแน่ๆไปฮะ เย้ยแพ้หลายรอบจัดอะ โอเคมาดูกันว่าตอนนี้เราจะเจอคู่ต่อสู้เป็นเด็กอะไรอะ หลังจากที่ผิดหวังกันมามากมายเนี่ยนานนัก สายอียิปต์ด้วยครับทุกคนสุดยอดเลยตาลับตาลับ โอ้ Shooting Star อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ ผมนึกว่าจะไม่เจอแล้วนะเจออีกเหรอไม่ก็นะ
俺のターン。
ไม่ทำอะไรได้ครับนิดหนึ่งคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ skill นะขอใช้การเวทมนต์ก่อนละกันเนาะ ผมคงต้อง Exceed เลยว่ะเพราะว่าถ้าแพ้ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ทำดีที่สุดแล้ว เห็นมีใครเข้าใจ ไม่ลงยาพึ่งเอ๋ใจเย็นไอ้ปลาจวดๆของฉัน ได้พึ่งเลยนะ ถ้าเป็นคนธรรมดาจะลงอะไรวะถามจริงไม่รู้ว่าผมลงอะไรนี้แล้วกันนะ Nightmare Shark ไปเลยละกัน Nightmare Shark
ネットワークを構築。
ตั้งโจมตี number 17คืออะไรวะแป๊บนึงสามารถเอาการ์ด แป๊บนึงแป๊บนึงเงี้ยก็ แม่ มอเตอร์โอ้มันจะเป็นวัตถุดิบเออเล่นการ์ดใบนี้ได้นะแต่ว่าผมยังไม่นะไม่เอาไม่เอาดีกว่า บอกการ์ดหนึ่งใบจบเธอนะ ไม่รู้ว่าเธอหน้าต้องเจออะไรบ้างไงถ้าเป็น Shooting Star Dragon เรียบร้อยเลยอะ
ドロー。
หรือไม่ก็เป็นในตัว
カードを
Stardust ตัวใหญ่ก็เรียบร้อยเหมือนกัน
モンスターを伏せる。
ไม่เคยชนะมันได้เลยจริงๆเลยเชื่อ
俺のターン。
หยิบการ์ดครับ Night Shot ก่อนเลยครับ ไม่ต้องคิดมากเลย
魔法カード
Night Shot ก่อนเลยครับจุดๆนี้ เป็น Spirit Force นะฮะก็ใช้เอฟเฟกต์เลยครับจุดๆนี้ถอดไปเลยเหลือมีไหมไม่ช็อต
ダイレクトエフェクト。
นี่แหละฉลามแห่งฝันร้ายล่ะ นายไม่รู้สินะนี่ไงฉลามแห่งฝันร้ายเอา LP มันมาแดกหน่อยละกัน
ここまでは
แฮ
ターンエンドだ。
ฉันรู้ว่านายน่ะกำลังหา Junk Synchron หรือไม่ก็ Junk Converter อยู่สินะ นายถึงไม่ลำนะเฮ้ยไม่ใช่เอา skill อะไรมากัน เดี๋ยวก่อน skill ธาตุลมเหมือนเหรอเป็นยังไง skill มันทำอะไรอ๋อ my god เรียกมาจนได้แจ็คสิควันนี่คือมันจะให้ไกลโอ้โห ใช้ skill บอล Illuminate the Future โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มาแล้ว ลำแล้วครับ จะเริ่มลำแล้วนะ ยูเซบอก มาเลยจังวอเรียคงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันไม่มีความเพอร์นี่แต่มันมีตัวไปนี้ตัวนี้ลงมาได้ปะผมไม่รู้เหมือนกัน
攻撃力分アップする。
ปกติถ้าเป็นจังโฮเตอร์มันจะเรียก synchro เอ้ยเรียก tuner จากในสุสานลงมาได้ใช่ปะแต่อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจะเป็นยังไงแต่หมอบการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบแล้วน่ากลัวจริงๆเลยคนเด็กคนนี้เชียว ไงครับเนี่ย อยู่ที่นายจะโจมตีหรือเปล่า oh my god Synchro Chase มันต้องใช้ก่อนหรือเปล่า มันถึงจะเรียกมาได้ เขาน่าจะลำผิดนะ ถ้าดูจาก การลำเมื่อกี้น่าจะลำผิดหรือเปล่าอะครับ มันต้องเปิด มันต้องใช้ก่อนที่จะลง synchro ปะใช่ปะ ถ้าผมพูดผิดผมขอโทษด้วยนะ โอเค เขาใช้ผิดจริงๆอะก็ลำไม่ติดนั่นเอง
攻撃。
ไม่เป็นไรฮะ มีรางวัลปลอบใจให้ Mirror Force นี่ไงล่ะ นี่แน่ นี่แหละรางวัลปลอบใจของเด็กดื้อ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ ยอมแพ้เลยครับ <laughs> ไอ้ลำไม่ติดลืมเปิดการ์ดไอ้เวน โอ้กะลำเพลินเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนี้คนเล่น UC เริ่มเยอะแล้วเว้ย <laughs> โอ้ my god เล่นตอนดึกกับตอนเช้านี่แตกต่างกันมากนะ ตอนกลางคืนนี่เจอแต่คนโหดๆไอ้เหี้ยเอ้ย มา กำลังซับเขาเยอะไงคนเล่นตอนกลางคืนอ่ะ ดูก็รู้ <laughs> โอเค ยูกิไอ้เหี้ยเอ้ย มามามาเอ้ยชนะแรงขึ้นว่ะไอ้เหี้ยเจอแบ็คไม่เชียนมาเนี่ย เด็กเต็มเลยว่ะใส่แล้วเต็มอัตราเลยนะ
デュエル。
อีกถ้าเด็กเต็มอะการ์ดในกองก็เต็มอะ ดูกัน การ์ดที่ผมไม่มีมอเตอร์สักใบเลยว่ะ ถ้ามีมอเตอร์แล้วก็มีเลขตัวซ้ำอาจจะได้อยู่อะ มีในช็อตในบีมหนึ่งใบ เอาละฮะ คุณมุโตยุกิคุงว่าไงอะ เชื่ออะไรฉัน
手札から永続魔法発動。
โอ้โหทุนแรกใช้วิ่งตอนนั้นไล่อะ อือหือ
モンスターを伏せるぜ。
อือหือจั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อ
ターンエンド。俺のターン。
อัญเชิญที่อะไรก็แล้วแต่ใช่ป่ะโคตรโกงเลยนะ
ドロー。
โอเคมันได้บิ๊กจอมา ก็จะคิดก่อนแป๊บหนึ่งไม่บีมไม่ได้ก็หมอบไปก่อน
カードをセット。
ผมต้องใช้ใบนี้ว่ะแป๊บนึง
カードを伏せる。
การความผมไม่สนใจหรอกนะ บอกเลย เพราะว่าถ้าเป็นแบ็กเมเจนหนึ่งป้องกัน2,000มันใช้เอฟเฟกต์ได้อยู่แล้วครับ ผมจะทะลวง
魔法カード
ทะลวงทำลายยังไงล่ะ มาเลยบิ๊กจออีกใบหนึ่งของฉัน บิ๊กจอ
ビッグジョー
ช่วยทำให้แก เห็นถึงฝันร้ายที่ไม่มีวันรู้จบดูมาเลย ไหนมาลาชาร์ก number 47 เจ็ดเจ็ด
モンスターをエクシーズ召喚。
สายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน
ナンバー
วังวนแห่งฝันร้าย
シャーク。
number 47 Nightmare Shark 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 Shark
オーバーレイユニットを一つ使い、ナイト
ถอดวัตถุดิบ overlay หนึ่งใบ เลือก monster ที่มีเผ่า ที่มีท่าน้ำ ไปเลยโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรง Nightmare Slash มีชื่อท่าเหรอดูกันอ้าวไม่มี โอเค กูตั้งให้แล้วกัน
このくらいにしといて。決して負けるわけにはいかない。
ดิฉันก็เลยจะแพ้กันเลยยูกิบอกเธอของฉัน ฉันต้องเชื่อกันในการเป็นสุขของเด็ก ฉันหยิบกระดาษกระดาษกระดาษโอกาสหนึ่งใบแล้วครับจุดนี้โง่ดิครับ อย่างนี้พลาดแล้ว คุณไม่คิดว่าผมมี Nightmare หรือบีมเหรอ ผมจะทำให้ คุณอะปฏิเสธไม่ลงเลย เชนไม่ได้นะครับใบนี้ ถือว่าพลาดมากๆเลยทีเดียวเชียวฮะ ถือว่าพลาดมากๆเลยอะ ฉันไม่ปานีให้คนที่เล่นเด็กขี้โกงขี้โกงแบบนี้หรอกนะ ลงมาเลยในเมจ้าตีเลยโดยตรงครับ นี่แน่ ปลายกลืนกิน โอ้จอมเบ้โดนฉลามกัดไปแล้วฮะ โดนเกมแห่งความมืดโดนฉลามแดกไปแล้วยูกิ เฮ้ย ได้ skill ด้วย ยูทำอะไรได้วะแป๊บนึงอ่านอยู่นะฮะ Territory of the Shark ไงหรือสามารถเรียกเรียก monster ธาตุน้ำที่มันมือเป็นสี่อ๋อเปลี่ยนธาตุน้ำเป็นสี่ดาวนะจากนั้นอะไรเอ็กซ์เด็กหนึ่งหนึ่งในเป็นธาตุน้ำ เขียนธาตุน้ำนั่นแหละฮะ แล้ว ธาตุน้ำสี่ดาวก็ไว้ลงพวก ซีโร่ไอ้พวกน้อง น้องของ shark อะใช้ได้นะ เอาไปเล่นเด็กน้องของ shark ได้ที่เป็นนกอะน่าจะได้เพราะเป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะ มันไม่ได้บอกเผ่าหรอก โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงแค่นี้ก็นี่แหละฮะ มันก็ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ฮะ แต่ถ้าไปสู้ deck แข็งๆก็ไม่น่าไหวนะฮะ เพราะว่า deck มันเน้นไวนะ แล้วก็ต้องเน้นแบบ สู้กับพวกที่ขัดเยอะไม่ได้นั่นเอง เพราะเดี๋ยวนี้เด็กขัดเยอะมันเยอะมากๆอ่ะก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ฮะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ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 
มีเงินอยู่ในกระเป๋า9 บาทโว้ ต้องการแค่เพียงให้ท้องเราอิ่มโว้